สวัสดีค่ะพบกับพี่พีชี่ English อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูข้อสอบ TOEIC กันต่อนะคะ ในข้อ 111 และ 112 นั่นเองค่ะ พี่พีชี่ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้หนูเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ นั้นอย่าหยุดพยายามนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ TOEIC ก่อนนะคะ แล้วค่อยไต่เต้าไป IELTS TOEFL แล้วก็GRE หรือว่าเป็นGMAT หรือว่า SAT นะคะ แล้วก็ให้มันไปตามความฝันที่เราจะไปอย่าให้อะไรมาหยุดยั้งเราได้ค่ะ เพราะว่าทุกคนมีความสามารถที่จะ เติบโตได้แล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็เก่งขึ้นได้ในทุกวันนั่นเองค่ะ ในข้อ 111 นี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ preposition นะคะแต่ว่าไม่ใช่ prepo ธรรมดาด้วยสินะ แต่ไม่ใช่ prepo ธรรมดาด้วยสินะ เป็นอะไรหรือปะเป็น verb บวก prepo นั้นอันนี้เป็น preposition ถูกปะแต่เป็น verb นะคะ บวก prepo นะคะหรือเป็นคำเชื่อมก็ได้นะคะ เป็นคำเชื่อมนะคะบวก prepo นะคะ ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะไปดูกันนะคะ ตัวนี้เป็น verb บวก prepo นะคะ มาอ่านด้วยกันก่อนค่ะ Mr. Kramer is renowned นะคะคำว่า renowned นี้ต้องเน้นนะคะ เพราะคำนี้เนี่ยออกสอบบ่อยนะคะ renowned แปลว่ามีชื่อเสียงนี่ Mr. Kramer is renowned renowned แปลว่า famous นั่นเองค่ะนะคะ famous ค่ะ renowned famous นะคะ มีชื่อเสียงนั่นเองนะคะ มีชื่อเสียงก็ renowned นะคะ แล้วก็ well known อย่างนี้ก็พอได้ well known นี่ก็พอได้นะคะ มีชื่อเสียง มี renowned มี famous มี well known พวกนี้เป็นต้นค่ะนะคะ ดังอะ eminent ก็พอได้ eminent ก็ได้เหมือนกันอ่ะจำไว้นะคะ มีพี่พีชี่ให้ 4 ตัวแล้วกันค่ะ คือพยายามว่าจะไม่ให้เยอะมาก จะได้ไม่ต้องจำเยอะมากนะคะจำเยอะมากก็อาจจะเครียดได้นะคะอันนี้นะคะก็มี renowned นะคะ มี famous นะคะ มี well known แล้วก็มี eminent นั่นเองหมดนี่แปลว่ามีชื่อเสียงค่ะ พี่เขียนตรงนี้เนาะ เป็น adjective เนาะ มีชื่อเสียง Mr. Kramer นะเขามีชื่อเสียง for his ability มีชื่อเสียงมากในเรื่องอะไรเราไปดูกันนะคะ มีชื่อเสียงมากในเรื่องอะไรเราไปดูกัน มีชื่อเสียงมากสำหรับความสามารถของเขาที่จะ develop and maintain relationship นะคะ ที่เขาจะพัฒนาแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับใครล่ะ with his colleague นะคะ กับเพื่อนร่วมงานของเขาว่า ซึ่งการทำอย่างนั้นมันทำไมคะ มัน result optimum solution for the good of the corporation นะคะ โอ้โห น่าสนใจค่ะ เอาใหม่ค่ะ ที่พี่พิชี่เปิดวงเล็บปิดวงเล็บยังจำได้ไหม เปิดวงเล็บปิดวงเล็บอันนี้คือเราแบ่งส่วนขยายแบ่งออกตามอะไร เอาเดี๋ยวไปดูที่ไฮไลท์กันนะคะ อันแรกนี่คือ for ต่อด้วย to ต่อด้วย with นะคะ นะคะต่อด้วย that นั่นเองนะคะสามอันบนนะคะเป็น preposition ส่วนอันล่างนั้นเป็น relative clause นั่นเองค่ะบอก Mr. Kramer เนี่ยนะเขามีชื่อเสียงในความสามารถคำว่า ability แปลว่าความสามารถค่ะ ขอเขียนตรงนี้นะคะ ability นะคะ ความสามารถเขียนตรงนี้เนาะความสามารถจดไปนะคะคำศัพท์เอาจากในนี้แหละนะคะไปท่องท่องตรงอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเอาคำศัพท์ที่มาจากในข้อสอบดีที่สุดค่ะนะคะออกซ้ำค่ะประมาณนี้นะคะ Mr. Kramer เนี่ยมีความสามารถที่จะ develop นะคะ and maintain นะใครไม่รู้จัก develop นี่ develop แปลว่าพัฒนาค่ะ จริงๆ แปลได้หลายอย่างนะคะแต่ในบริบทนี้แปลว่าพัฒนานั่นเองนะคะ maintain ค่ะ maintain แปลว่ารักษาค่ะนะคะทั้งโอ้ยเขามีความสามารถนะ ทั้งพัฒนาแล้วก็รักษาเลยรักษาอะไรล่ะคะ relationships นะคะหรือความสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับใครกับ colleagues ค่ะกับ colleagues colleagues นะคะแปลว่าเพื่อนร่วมงานนี่เพื่อนร่วมงานอุ้ยเขาแบบรักษาสัมพันธ์ได้ดีมาก that จุดจุด result อะไร result at result in result from แล้วก็ result to นะคะคำตอบคือ result at กับ result to ไม่มี มีแค่ result in กับ result from นะคะ result in กับ result from อันไหนดีล่ะคะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นนะคะมีคำว่า optimum นี่ optimum optimum แปลว่าดีที่สุด ภาวะดีที่สุด ดีที่สุดแปลว่า the best นะคะ solution แปลว่าการแก้ปัญหา การแก้ปัญหา หรือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเกิดการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเพื่อแบบเพื่อผลประโยชน์กูตัวนี้แปลว่าผลประโยชน์นะคะ เพื่อผลประโยชน์เพื่อนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของบริษัทค่ะ corporation แปลว่าบริษัทค่ะนะคะ corporation แปลว่าบริษัทนั่นเองนะคะคำว่าบริษัทนะคะพี่พีชี่ก็ได้แตกศัพท์เอาไว้แล้วนะคะในช่วงหนึ่งใน YouTube ของพี่พีชี่ถ้าใครแบบว่าติดตามจากอันนี้นะคะก็ดูเข้าไปดูอันอื่นได้นะคะพี่พีชี่เพิ่งอัปโหลดไปเลยนะคะเรื่องขนมปังตั้งบริษัทค่ะนะคะเรื่องราวจะเป็นไงต้องไปดูกันเองนะคะพี่พีชี่อัปโหลดมา 3 เรื่องละเรื่องแรกคือ Victory Day คือเมื่อวานเป็นวัน Victory Day ค่ะหรือว่าวันประกาศชัยชนะของสงครามโลกครั้งที่2นะคะเมื่อ 76 ปีที่แล้วนั่นเองนะคะเพราะว่ามันคือวันที่ 9 พฤษภาคม 1945 ค่ะทุก 9 พฤษภาเขาก็จะมีเดิน parade นะคะแล้วก็รำลึกถึงวันได้รับชัยชนะจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยเพราะมันเป็นโอ้ยยิ่งใหญ่มากนะคะยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็เรื่องแรกคือ Victory Day เรื่องที่ 2 คือเรื่อง Carnival นะคะ Carnival คือเทศกาลยิ่งใหญ่ของริโอนะคะแล้วก็เรื่องที่ 3 ขนมปังตั้งบริษัทนะคะก็จะหาเรื่องมาเล่าอย่างเงี้ยให้เยอะๆค่ะไปดูได้นะเพิ่มเติมเขา corporate นะคะหรือ corporation นั่นเองนะคะคราวนี้เรามาแปลสักรอบหนึ่งแล้วก็เอามาลองมาใส่ดูนะคะอ๋อก่อนจะไปใส่แปลคำว่า result in กับ result from ก่อนดีกว่านะคะมี 2 ตัวนะคะอย่างที่บอก result at กับ result to ไม่มีนะคะ result in นะคะแปลว่าก่อให้เกิด ก่อให้เกิด เวลาบวกนะคะ result in จะบวกกับผล ผลที่ตามมา แต่ถ้า result from นะคะ result from แปลว่าเป็นผลจากเกิดจาก เป็นผลจากเกิดจาก นั่นเกิดจากอะไรก็บวกกับเหตุค่ะ บวกกับเหตุนะคะ ดังนั้นเราต้องมาดูว่าใช้ result in กับ result from ต่างกันยังไง ก็คือมาดูข้างหลัง result in หรือ from เป็นผลหรือเป็นเหตุตามทันบ้างนะคะ อันเนี้ย ตึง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 ตรงเนี้ยที่พี่ขีดสีม่วงเนี่ย มันเป็นผลหรือเป็นเหตุนะคะ ถ้าเป็นผลใช้ result in ถ้าตรงเนี้ยเป็นเหตุใช้ result from นะคะสำหรับคนที่งงพี่คะหนูไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเหตุและผลค่ะ หนูเป็นคนไร้เหตุไร้ผลค่ะ ไม่เป็นไรค่ะน้องใจเย็นๆค่ะ เพราะว่าง่ายกว่านั้นสิ่งที่เป็นเหตุมักจะเกิดก่อน สิ่งที่เป็นผลมักจะเกิดทีหลัง ยังตามทันอยู่ไหมยกตัวอย่างเช่นฝนตกรถติด อันไหนเป็นเหตุ อันไหนเป็นผลคะ ฝนตกก่อนรถค่อยติดหรือรถติดก่อนฝนค่อยตกตามทันบ้างซึ่งถ้าหนูแบบว่าเป็นคนมี logic อีกนิดนึงหนูก็รู้ว่าฝนตกก่อนรถถึงติดดังนั้นเหตุคือฝนตก ผลคือรถติดยังตามทันอยู่ไหมดังนั้นเรามาอ่านกันเขาบอกว่ามิสเตอร์เครเมอร์เนี่ยเป็นคนที่ดังมากเลย ดังเรื่องความสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานได้นะคะ อันนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ ข้างหลังบอกว่าก่อให้เกิดหรือเป็นผลจากก็ไม่รู้เนาะ optimum solution ก็เกิดการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดที่เป็นผลประโยชน์แก่บริษัท ดังนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนอย่างนั้นเนี่ยเขาเป็นมาก่อน หรือเกิดการแก้ปัญหาที่ดีกับบริษัทก่อนตามทันปะก็ต้องตอบว่าอันเนี้ยมิสเตอร์เครเมอร์เป็นคนโด่งดังเรื่องเนี้ยมันเป็นเหตุดิ เพราะว่าตัวเขาอ่ะเป็นคนที่แบบมีความสามารถด้านนี้ มันก็เป็นผลดีต่อบริษัท เพราะทำให้บริษัทเนี่ยก็มีการแก้ปัญหาหรือผลทางออกที่ดีที่สุดสำหรับบริษัท ดังนั้นตรงนี้เป็นผลที่ได้มาจากความเป็นคนมีความสามารถของเขานั้นถ้าบวกผลแล้ว ดังนั้นจึงใช้ข้อ B ค่ะ ข้อ B ค่ะ result in นั่นเองค่ะ ยังตามทันอยู่ไหมคะ ถ้าตามทันอยู่แปลว่าเข้าใจและจำไว้นะ result in กับ result from ออกสอบบ่อยมากๆค่ะนะคะ ก็อันนี้ต้องจำไปจำไปนะคะ แล้วคำศัพท์มากมายเลยด้วย แล้วก็วิธีการทำศัพท์ทำข้อสอบของพี่พีชีนั่นเองจำวิธีใช้ไปนะคะ เรียนมา 11 ข้อแล้วน่าจะรู้วิธีการทำข้อสอบของพี่มาระดับหนึ่งแล้วนั่นเองค่ะ ข้อนี้เป็น grammar ค่ะนะคะ ข้อเมื่อกี้เป็นเรื่อง preposition ก็เป็นแบบ verb เป็น grammar เบาๆ แต่อันเนี้ยเป็น grammar เลย เข้าเรื่อง grammar เลย ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หนูควรรู้ด้วยค่ะนะคะ รู้ได้ไงเป็นเรื่อง grammar ก็ดูจากประโยคก่อนเนาะนะคะ the director นะคะมาแยกประโยคด้วยกันอีกแล้ว แยกประโยคด้วยกันอีกแล้ว the director ก็คือประธานนะคะ หรือว่าแบบเจ้านายอะไรเงี้ยค่ะ got นะคะ got the secretary someone เป็น object เป็น someone เป็นคนนะคะ all prospective client and inform them of the company new product and services นะคะ คือกำลังจะบอกว่าหนูมีครบแล้วไง subject verb object ละ ก็คือมีประธานมี verb มีกรรมละนั้นตรงนี้ต้องเป็นส่วนขยายแน่ ๆ เลย นะคะส่วนขยายขยายอะไรขยาย secretary นี่แหละขยาย secretary นี่แหละ แล้วบังเอิญมากว่า verb ตัวเนี้ยมันเป็น verb got หรือ verb get นะคะ ข้างหลัง get เป็น someone ทำให้พี่นึกปิ้งออกมาได้ มันมีเรื่องหนึ่งที่ชื่อหัวข้อว่า causative verb causative verb ค่ะ คือ verb ที่ใช้อย่าง got เนี่ย verb ที่ใช้แล้วเนี่ย ต้องไปก่อให้เกิด verb อีกตัวหนึ่งขึ้นมา cause ว่าก่อให้เกิดนะคะพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นผล อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ถ้าท่องอันนี้ฟังอาจจะมีคนเข้าใจ get someone to do something get something done ซึ่งเรายังไม่พูดถึง get something done นะคะ get someone to do something จะมีความหมายเหมือน have someone do something have someone do something เริ่มคุ้นยังคะ เริ่มคุ้นยังคะ ก่อนหน้า get ก่อนหน้า have อ่ะสองอันนี้แปลเหมือนกันนะ พี่ขอเขียนอย่างนี้นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแปลเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนหน้า get กับก่อนหน้า have อ่ะจะต้องมี subject subject ทั้งคู่ โอเคป่ะ เป็นประโยคละ subject บวก get someone to do something have someone do something แปลเหมือนกันนะคะสองอันนี้แปลว่าให้ใครทำอะไรให้ ให้ใครนะคะ have someone do something นะ กับ get someone to do something นะ มี to do กับ do นะคะ ให้ใครทำอะไร นั่นเองค่ะ ให้ใครทำอะไร หัวข้อนี้ชื่อว่า causative verb ถ้าอยากรู้ใน causative verb เป็นยังไงอีกพี่ causative verb จริง ๆ แล้วมันมาจากเรื่องอะไรคะ infinitive with to กับ infinitive without to ซึ่งสองเรื่องนี้มาจากอะไรอีกนะคะ มาจากอะไรอีก เริ่มคุ้นยัง หรือยังไม่คุ้น หรือคุ้นแล้ว มาจากเรื่อง non finite verb นั่นเองค่ะ หรือแปลเป็นไทยว่า verb ไม่แท้นั่นเองค่ะ verb ไม่แท้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ หัวข้อเรื่องนี้หัวข้อใหญ่สุดชื่อว่า non finite verb ค่ะ หัวข้อรองลงมาเรื่อง infinitive with to กับ without to นะคะ หัวข้อรองลงมาอีกก็คือ causative verb นั่นเองค่ะนะคะอ่ะเมื่อมันเขียนอย่างนี้แล้ว get someone to do something เราก็ไปเช็คเลยว่า verb ตรงกลางเป็น get ใช่ไหม ใช่ ข้างหลังเป็น someone ไหม secretary เป็น ดังนั้นหลังจาก someone ต้องใช้ to infinitive งั้น to infinitive ตอบข้อ D dog เลยค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวจะมาแปลคำศัพท์ให้ฟังนะคะ แต่ตอนนี้เราไปคุยเรื่องนี้ต่อกันอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ เพราะเดี๋ยวหนูได้เจออีกแน่นอนค่ะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะอ่ะอย่าลืมติดตามพี่พีชชี่ตามช่องทางนี้นะคะใครชอบวิดีโอ ใครชอบพี่พีชชี่สอนนะคะ คลิกไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปเนาะจุ๊บๆนะคะ ต่อมาดูพร้อมกันค่ะ เรื่องนี้นะคะ หัวข้อเรื่องใหญ่นะคะ อันนี้มาจากข้อ 112 นะคะ ข้อ 112 เนี่ย หัวข้อเรื่องใหญ่คือเรื่องที่ชื่อว่า non finite verb non Finite verb ค่ะ ตั้งแต่นี้ต่อไปถ้าหนูเจอ non finite verb ถ้าหนูเจอ non finite verb นะคะจำไว้เลยว่า non finite verb เนี่ยมีแค่ 3 ด้านเท่านั้น มีแค่ 3 ด้านเท่านั้น ดังนั้นมีใครถามตอบได้ทันทีโอ้ยมีแค่ 3 อย่างค่ะ keyword ของ non finite verb คือเจอ ป้า แล้วฟินค่ะ หนูฟังไม่ผิดค่ะ เจอป้าแล้วฟินค่ะ ป้าคนไหนคะพี่ คนไหนไม่รู้แหละ แต่เจอป้าแล้วทำไมลูก แล้วฟินแน่นอน เจอนะคะ เจอใครนะ ป้า เจอป้าแล้วทำไมนะ ฟินค่ะ เจอคนอื่นไม่ฟิน เจอป้าถึงจะฟิน เจอป้าแล้วฟินเป็น non finite verb ค่ะยังตามทันอยู่ไหมเจอป้าแล้วฟินเป็น non finite verb นะคะ เจอมาจากเจออะไร มาจาก gerund ค่ะนะคะ ป้ามาจากป้าอะไร participle ค่ะ participle ค่ะนะคะ ส่วนฟินก็คือ infinitive ค่ะนะคะ gerund มีตัวเดียว gerund มีตัวเดียว participle มี 3 ตัว participle มี 3 ตัว คือ present participle present participle อันที่ 2 คือ past participle และอันที่ 3 คือ perfect participle นะคะ พี่พีชี่เชื่อว่าเรายังไม่ได้สอนกันไปเท่าไหร่ สอนไปแบบหนึ่งแล้ว สอนไปแบบหนึ่งแล้ว แต่ยังสอนไม่หมด สอนไปแบบหนึ่งแล้ว แต่ยังสอนไม่หมด โอเคปะซึ่งเดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะคะ เดี๋ยวได้เจอแน่นอน พยายามจะแบ่งสีเดี๋ยวก่อนนะ เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ เหลือง แล้วก็เหลืองแบบอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ออกแนว เหลืองเหลืองแล้วก็อันนี้ได้ไหมอะน้ำตาลได้ไหม ประมาณนี้จะได้เป็นคุมโทน เออ เป็นคุมโทนสีแนวแนวเดียวกัน โอเคปะ present past แล้วก็ perfect participle เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะ ยังไงต้องเจอหมดนี่นะคะ infinitive นะคะ แบ่งออกเป็น 2 infinitive นะคะ คือ infinitive with to นะคะ infinitive with to ก็คือมี to นำหน้า กับ infinitive without to ก็คือไม่มี to นำหน้า without to นะคะ แบ่งเป็น2แบบนั่นเอง แบ่งเป็น2แบบนั่นเอง infinitive โอเค หนูเขียนตามพี่ไปเลยนะคะ เขียนตามพี่ไปเลยนะคะ นะคะ นี่คือชาร์ตทั้งหมดนะคะ ก็ไม่มีเกินกว่านี้แล้วของเรื่อง non finite verb มีแค่นี้นะคะ หนูต้องเรียนทั้งหมดค่ะนะคะ แล้วก็จะทำข้อสอบ grammar ได้ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง part เลยที่ชอบออกสอบค่ะ เป็นอีกหนึ่ง part เลยชอบออกสอบเนาะอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่อง infinitive with to กับ without to จริงๆ with to เนี่ยไม่ค่อยจะสอนเพราะว่าไม่ค่อยออกสอบเท่าไหร่ with to ออกไม่ออกแต่ว่าออกไม่เยอะเท่า without to โอเคไหมออกไม่เยอะเท่า without to ดังนั้นเนี่ย without วันนี้จะพูดถึง without to ด้วยนะคะ with to ก็จะตัวเดียวคือ get someone to do something นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เราก็จะพูดถึงด้านนี้นะ ด้านฟินนะคะ ด้านฟินของเรานะคะ ในฟินของเราฟินก็จะเป็น infinitive with to กับ without to infinitive with to หน้าตาของมันคือ to infi นะคะกับ infinitive without to infinitive without to ก็คือ infi เฉยๆ ไม่มี to นำหน้า ซึ่งทั้งสองแบบนี้ค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบนี้ค่ะ มันเป็นอะไรนะคะ มันก็เป็นส่วนขยายนั่นเอง เพราะมันไม่ใช่ verb แท้ มันไม่ใช่ verb แท้นะคะเป็นส่วนขยายแล้วยังไงอีกนะคะ infinitive เนี่ย หลักๆเลยคือมันเป็น verb ที่ไม่ผัน มันเป็น verb ที่ไม่ผันที่มี to นำหน้ากับไม่มี to นำหน้านั่นเองค่ะ verb ที่ไม่ผันค่ะ เวลาเราจะใช้คำเหล่านี้เราต้องดู verb ข้างหน้ามัน เราต้องดู verb ข้างหน้ามันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำที่ออกสอบเมื่อกี้คือ get someone to do something อันเนี้ยเป็น infinitive with to โอเคปะเมื่อไหร่ใช้เมื่อไหร่ใช้ตามหลัง ใช้ตามหลัง verb get ซึ่งมันจะมี subject บวกเนาะ verb get เอาใหม่นะ infinitive with to ตัวนี้หรือ get someone to do something นี้ใช้เมื่อไหร่ใช้ตามหลัง verb get นะคะหนึ่งใช้ตามหลัง verb get และโดย condition ที่ว่าข้างหลัง get ต้องมีคนอยู่ข้างหลัง หลัง get ต้องมีคน ก็คือ someone ตรงนี้ ก็คือ someone ตรงนี้ ไม่เข้าใจอะพี่หลัง get ต้องมีคนเพราะอะไร อ้าว มันต้องมีคนดิ เพราะมันแปลว่าใช้ให้ใครทำอะไรให้ ให้ใครทำอะไรให้ มันต้องมีคน เพราะว่ามันแปลว่าให้ใครทำอะไรให้ นั่นแหละค่ะ พอหลังคนสามค่ะ หลังคน หลัง someone หรือหลังคนเนี่ย บวก verb infinitive with to นั่นเองเสมอนะคะ แล้วแปลว่าให้ใครทำอะไรให้ นั่นเองค่ะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พี่จะให้นักเรียนเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยส่งจดหมายให้ อ่ะ พี่พีชี่ขึ้นมาเลย พี่พีชี่ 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 gets ในปัจจุบันเนาะ get เติม s ผันตามประธาน พี่พีชี่คนเดียว gets her student her student ซึ่ง her student คนเดียวนะนะคะให้นักเรียนของเธอเนี่ยส่งจดหมายให้ send a letter ความหมายอย่างนี้ทันทีเลย มันมาจากนี่ไงคะเตะเดะเลย someone บวก get นะคะ get บวก someone her student ถูกไหม get someone แล้วก็อ้อตรงนี้เห็นไหมขนาดเขียนเขียนไปเลย to send <laughs> sorry to infinitive นะคะบวก something นั่นเองค่ะ บวก something นั่นเองค่ะจดตามไปก่อนค่ะ Hello yes I'm recording ไม่มีอะไรค่ะนะคะ someone get some เป็นก็ subject นะคะ get someone to infinitive something นั่นเองค่ะ พี่พีชี่ get her student to send a letter นะคะจำไว้ get ต้องบวก to infinitive เมื่อกี้เขียนแล้วก็จิตใจล่องลอยนะคะเลยเขียนผิดเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรแก้แล้วมี to นะคะกำลังจะบอกในหัวเมื่อกี้คือกำลังจะบอกว่ามันมีความหมายเหมือน have someone นะคะมีความหมายเหมือนนี่เลยเหมือนinfinitive without to นะคะ infinitive without to ตัวหนึ่งก็คือ have นะคะเพราะ have มี pattern ที่ว่า have someone do something อันนี้นะคะ to do อันนี้ do มีความหมายเหมือนกันเลย แปลว่าให้ใครทำอะไรให้ ให้ใครทำอะไรให้ค่ะนะคะ ดังนั้นถ้าพี่พีชี่จะเอาประโยคเดิมเด็กๆตั้งใจฟังนะ เอาประโยคเดิมลงมา เปลี่ยนจาก get เป็น have ก็จะได้เป็นพี่พีชี่นะคะ has เนี่ยคนเดียวเนาะ has นะคะ her student นะคะ send อันนี้ไม่มี to แล้วนะ อันเมื่อกี้มี to เนาะ send a letter for her อย่างนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้ก็เป็น infinitive without to without to อันนี้ infinitive with to นั่นเองตามทันไหมคะนะคะเอาใหม่นะคะ get someone to do something have someone do something มีความหมายเหมือนกันจะใช้อย่างนี้ก็ต่อเมื่อเราต้องดู verb นะคะข้างหน้า ถ้าเป็น verb get นะคะถ้าเป็น verb have แล้วมีอะไรคะจำได้ไหม และมี someone ต่อท้าย และมี someone ต่อท้าย ตรงนี้แหละค่ะตัวประเด็นสำคัญของเราต้องใช้ infinitive with to กับ infinitive without to นั่นเองค่ะ จบไหมถ้าจบแล้วขออีกนิดเดียว ขออีกนิดเดียว พี่พีชี่ขอต่อเรื่อง infinitive without to นิดเดียวหมดละinfinitive without to มันไม่ได้มีแค่ have ตัวเดียว มันมี 4 ตัว มันมี 4 ตัวที่ชอบออกสอบ มันมี 4 ตัวที่ชอบออกสอบ 4 ตัวนั้นมีอะไรบ้าง ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้ว ก็เลยพูดไปให้หมดเลยนะคะ ก็มีอันแรกนะคะ have ค่ะ have someone do something อันที่สองค่ะ have make ค่ะ make someone do something Let someone do something แล้วก็ help someone do something ค่ะ เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึง have กันไปเยอะละ บอกว่า have someone do something คือให้ใครทำอะไรให้ถูกไหม ให้ใคร อันนี้พี่เขียนอีกที ให้ใครทำอะไรให้ อย่าลืมนะคะ พวกนี้ต้องมี subject ขึ้นหน้าหมดเลยนะ S คือ subject เนาะ เขียนตัวหนึ่งแล้วกัน subject นะคะ มี subject ขึ้นหน้าหมดเลยเนาะ เออ อันนี้ต้องเป็น verb นะคะ verb แท้ไป หรือว่าอาจจะเป็น verb ไม่แท้ก็ได้ แต่มันต้องมี subject ขึ้นหน้า ให้ใครทำอะไรให้ ให้ใครทำอะไรให้ make someone do something บังคับค่ะ บังคับให้ใครทำอะไร make เขา let ค่ะ อนุญาตค่ะ let แปลว่าอนุญาต อนุญาตนะคะ ให้ใครทำอะไร กับสุดท้ายแปลตรงๆ ช่วยค่ะ ช่วยใครทำอะไรค่ะ เข้าใจยังคะ สิ่งที่หนูต้องท่องคือ have make let help นั่นแหละค่ะ ถ้าหนูเจอ have make let help แล้วข้างหลัง have make let help นั้นเป็น someone เป็นคน รู้เลยว่าสิ่งที่ตามมาค่ะ สิ่งที่ตามมาจะต้องไม่ใช่ใช้คำว่า do อย่างเดียวนะ จะต้องเป็น infinitive นะคะ infinitive without to ค่ะนะคะ คือไม่ว่านะคะ อันนี้คือเขียนดอกจันนะคะ ไม่ว่า have make let help จะเป็น tense ไหน จะเป็น tense ไหนนะคะ แล้วก็ไม่ว่า someone จะเป็น singular หรือ plural ไม่ว่านะคะ ไม่ว่า someone จะเป็น singular หรือ plural ตรง infinitive without to นี้นะคะ ตรง infinitive without to นี้นะคะ จะไม่ผันค่ะ ไม่ผัน ไม่มี to นำหน้า ไม่มี to นำหน้า เริ่มเห็นภาพยังคะจำไว้ค่ะ ท่องตามนี้เลยค่ะ have make have make let help have make let help someone do something นั่นเองค่ะ พอได้เนาะ พอได้เนาะนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ออกสอบบ่อยมาก ๆ เลยนะคะจำเป็นที่จะต้องท่องไว้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าท่องได้นะคะ ก็แน่นอนว่าทำข้อสอบได้นั่นเองค่ะนะคะนั้นในข้อนี้นะคะ ผ่านไปแล้วเนาะ ขอสุดท้ายของสุดท้ายในข้อนี้นะคะ have make let help แล้ว get someone to do something นะคะอ๋อบอกไปนิดนึงคือมันจะมีคำคู่กันอย่างเช่นเมื่อกี้คือคำว่า get someone to do something กับ have someone do something มีความหมายเหมือนกันถูกปะมันก็จะมีคำว่า allow เหมือนคำว่า help ค่ะ allow จะเหมือนคำว่า help อัน allow ที่แปลว่าอนุญาต someone to do something แปลเหมือนกันค่ะ ความหมายก็คือถ้าเปลี่ยน verb ข้างหน้าเนี่ยอาจจะใช้แบบ infinitive with to หรือ without to ก็ดูที่ verb ข้างหน้านั่นเองค่ะ ถ้าใช้ allow ต้องใช้ to do ถ้าใช้ let ต้องใช้ do นั่นเองค่ะ เริ่มเห็นภาพมากขึ้นไหมคะ งงตรงไหนสงสัยตรงไหน ลองพิมพ์คำถามมาแล้วกันนะคะ พี่พีชี่จะอธิบายให้ฟังนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูอีกนิดนึงก่อน ขอนิดเดียว กลับไปดูตัวโจทย์มันนะคะเขาบอกว่าตัวท่านประธานเนี่ยนะ got the secretary ใช่ไหม the secretary หรือว่าเลขา ท่านประธานให้เลขาทำไมคะ contact นะคะ ติดต่อนะคะ เดี๋ยวเขียนคำศัพท์ให้แล้วกันตรงนี้นะคะcontact นะคะ contact ติดต่อ ท่านประธานให้เลขาติดต่อ ติดต่อใครคะ all prospective client นะคะ prospective นะคะ เป็น adjective แปลว่าโอกาสหน้า โอกาสหน้า หรือลูกค้าในอนาคตนะคะ clients ค่ะ ดูคำว่า client ต่อนะคะนะคะ client แปลว่าลูกค้าค่ะนะคะ ก็ท่านประธานเนี่ยให้เลขาติดต่อลูกค้านะคะ and inform them inform ค่ะ แปลว่าแจ้ง inform แปลว่าแจ้ง แล้วก็แจ้งเขาว่า of the company new product แจ้งถึงproduct ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัทนะคะ แล้วก็ service แล้วก็บริการใหม่ของบริษัทด้วยนะคะ ก็ใช้คำว่า to contact เพราะมีคำว่า get ค่ะ get someone to do something นั่นเองค่ะ พอได้นะคะ เอาสองข้อผ่านไปนะคะ หวังว่าอันนี้จะไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็ใครรู้อยู่แล้วก็เป็นการทบทวนนะคะ มีอะไรงงตรงไหนถามมาได้พี่พีชี่จะอธิบายฟังเพิ่มเติมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ